สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ เฟซบุ๊ก พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า
คุณกำลังฟัง คืนปล่อยผี เรื่องราวหลอนๆที่นำมาฝากทุกท่าน รับฟังได้ณบัดนี้ เอาละครับมาถึงเรื่องนี้นะครับชื่อเรื่องว่าปริศนาเสียงมรณะนะนะครับ เรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้นี่เองนะครับย้อนไปประมาณสักหกปีที่ เขาได้ประสบพบเจอมา คนที่ส่งเรื่องมาเนี่ยเป็นคุณครู เขาชื่อคุณครูชานนท์ นะครับเขาเนี่ยสอนหนังสืออยู่ในกทมนี่แหละ นะครับ ก่อนที่เขาจะเล่าให้ผมฟังเนี่ย เขาเล่าเรื่องของเขาให้ฟังก่อนว่าเขาเองเนี่ย ก็มีเซนส์สัมผัสพอสมควร โดยการที่เป็นคุณครูบางครั้งบางคราวเรื่องลักษณะนี้มันไม่ค่อยสามารถจะเล่าให้ใครฟังได้เนาะ เพราะว่าอาจจะเล่าได้นะครับในการที่สนทนากับเพื่อนๆที่สนิท แต่การที่จะเล่าสู่สาธารณชน หรือเล่าให้คนฟังว่าเฮ้ยกูเป็นคนเห็นผีนะ บางครั้งบางคราวเนี่ยเขาก็อาจจะจะเล่าไม่ค่อยได้เนาะ นะครับด้วย เครื่องแบบ <laughs> ด้วยด้วยหน้าที่การงานด้วยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับคือคุณครูเนี่ยต้องสอนในหลักวิทยาศาสตร์กับ เด็กนักเรียน นะครับต้องดูเหตุดูผลตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่มันอยู่เหนือเหตุผลเนี่ย ที่มันหาคำตอบไม่ได้เนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ยมันก็พูดยาก เพราะฉะนั้นคุณครูชานนท์เนี่ย เขาเป็นคนเห็นผีตั้งแต่เด็ก นะแต่เขาเนี่ยก็จะพูดในกลุ่มเล็กๆที่เขารู้จักนะครับจนวันหนึ่งเขาเรียนเขาสอบได้จนเป็นคุณครูแล้วก็ได้บรรจุ นะมาเป็นคุณครูอัตราจ้างนะเป็นคุณครูแบบว่าบรรจุแล้วนะครับ เขาก็บอกว่าไอ้เซนส์ตรงเนี้ยมันก็ติดตัวผมตลอดคุณเนตร ติดตัวถึงขนาดที่ว่าผมไปงานศพเนี่ย ผมเนี่ย จะรู้สึกว่าผมกลัวที่สุด เวลาที่มีงานศพเนี่ยผมจะขออนุญาตเพื่อนๆเลยว่าผมจะไม่ขอไปฟังพระสวด ผมจะไปวันเผาวันเดียว และเพื่อนๆที่รู้ว่าผมมีเซนส์เนี่ยจะเข้าใจกัน แต่ส่วนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาไม่ได้รู้เนี่ย บางครั้งก็ต้องฝืนไป นะครับไป วันเผาวันเดียวเนี่ยมันดูน่าเกลียดนะครับ ก็ต้องไป นะครับแล้วเขาก็จะเจอสิ่งเร้นลับเจอสิ่งแบบนี้ มาขอความช่วยเหลือต่อเขาอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าเหมือนวิญญาณพวกนี้จะเห็นเขา แล้วเขาก็เห็นวิญญาณ มันทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนผีเห็นผีอะนะครับ และในทุกๆครั้งเนี่ยเขาก็จะปฏิเสธการช่วยเหลือ เพราะเขาเคยช่วยเหลือมาแล้ว โดยการที่แบบว่าไปบอกอย่างนั้นไปบอกอย่างนี้เนี่ย สุดท้ายแล้วมันไม่จบฮะ มันก็จะมีวิญญาณดวงอื่นที่มาขอความช่วยเหลือเหมือนกัน นะครับทำให้เขา รู้สึกว่าเขาขอปิด ไม่ใช่ปิดตาไม่เห็นนะฮะ แต่เขาขอปิดเรื่องเลยคือเขาเห็นเขาก็ทำเป็นไม่เห็น นะครับเนี่ยเขาเล่าให้ผมฟัง หลังจากนั้นมามันมีอยู่วันหนึ่ง ตัวเขาเองเนี่ยนะก็สอนหนังสือตามปกติ แล้วก็ใช้มอเตอร์ไซค์คู่ใจนะนะครับเพราะว่าในกรุงเทพเนี่ยเขาเคยขับรถยนต์ แล้วปรากฏว่ารถมันติดรถมันติดแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเวลาที่อยู่บนรถเนี่ย มันเสียเวลาชีวิตมาก นะครับการขับรถมาชั่วโมงครึ่งขากลับอีกสองชั่วโมงสามชั่วโมงครึ่งเนี่ยเอามารวมกันเนี่ยโอ้โหสิบวันเท่าไหร่แล้วคุณเนตร ผมก็เลยขับมอเตอร์ไซค์อ่านะครับแกก็ใช้มอเตอร์ไซค์เปลี่ยนรูปแบบการขับเลย จนวันหนึ่งวันนั้นน่ะแกก็ไปสอนหนังสือตามปกติเป็นวันศุกร์นะครับ ขากลับมาเนี่ยแกก็ขับมาเรื่อยๆพอขับมาเรื่อยๆเนี่ยการใช้มอเตอร์ไซค์แล้วมันเป็นช่วงเวลากลางคืนค่ำๆเนี่ย แกก็พยายามชิดซ้ายที่สุดเลย เพราะว่ากลางคืนเนี่ยรถลามันก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ ระดับสายตาหรือการมองเห็นเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยชัดเจนเพราะว่าเนื่องจากเป็นกลางคืนเนาะ แกก็กลัวรถจะมาชนแกแกก็เลยขับซ้ายมือ พอขับซ้ายมือเนี่ยรถมันติดฮะ อ่ารถติดไฟแดงแกก็จอดซ้าย จอดแกก็มองซ้ายมองขวามองไปมองมา ก็ก้มมองเท้าตัวเอง นะครับก้มมองเท้าตัวเองเพื่อที่จะ อ่ะมองไปข้างบนแล้วก็มองข้างล่างอะไรประมาณเนี้ย แกไปเห็นโทรศัพท์อยู่เครื่องหนึ่ง นะฮะเป็นโทรศัพท์ ยี่ห้อหนึ่งแล้วกัน นะครับ วางอยู่บริเวณที่แกกำลังจะเอาล้อเนี่ยเหยียบไปอีกล้อหนึ่งนะฮะ แกไม่รู้ว่าแกเหยียบไปหรือยังนะ แต่แกรู้สึกว่าไอ้โทรศัพท์เนี่ยมันอยู่ตรงระหว่างกลาง แล้วก็มองเห็นเป็นเงาสะท้อนกับกระจกแวบๆแวบๆ แกก็เลยก้มลงไปหยิบโทรศัพท์มานะฮะปรากฏว่าโทรศัพท์เนี่ยมันล็อก แต่เห็นเป็นโทรศัพท์แล้วก็มองซ้ายมองขวาว่าโทรศัพท์ใครวะ หน้าปัดตรงหน้าปัดเนี่ยมันแตกหน่อยๆ เหมือนการหล่นแล้วก็กระแทกแตกหน่อยๆแต่นึกในใจว่าเฮ้ยโทรศัพท์ใครวะก็มองหาพี่ๆตำรวจ ก็ปรากฏว่าตรงนั้นน่ะมันไม่มีตำรวจฮะ นะฮะ แกก็พอสักพักหนึ่งก็ไฟเขียวไอ้ข้างหลังก็จ่อตูดอยู่แกก็อ่ะหยิบโทรศัพท์ไปแล้วก็ขับเลยไปอีกนิดนึงให้พ้นไฟแดง พอพ้นไฟแดงแกก็ไปจอดอีกฝั่งหนึ่ง พอไปจอดอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ แกก็ยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะก็นึกในใจว่าอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเป็นโทรศัพท์ของใครโทรมา แกก็จะคืนเข้าไป แกก็ไปยืนอยู่ตรงเอ่อตรงนั้นอะริมฟุตบาทที่ข้ามจากไฟแดงไปแล้วไปยืนอยู่พักหนึ่ง แล้วก็ถือโทรศัพท์มาและโทรศัพท์เนี่ยมันล็อกนะฮะก็ไม่รู้จะกดโทรกลับไปยังไง แต่เครื่องมันติดอยู่ นะนะครับ หลังจากนั้นมันก็ยืนอยู่ประมาณสัก เกือบครึ่งชั่วโมงอะ โทรศัพท์ก็ไม่ได้ดังก็ไม่มีสายโทรเข้า นะครับ แล้วแกก็ คือโทรศัพท์เนี่ยเวลาที่เรากดไปเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าจอล็อกอยู่แต่บนหัวหน้าจอข้างบนเนี่ย เวลาที่ใครโทรมาหรือมีข้อความหรือมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะขึ้นเป็นตัวเล็กๆนะครับ เป็นจดหมายบ้างเป็นโน่นนี่ที่มันเรียงลำดับด้านบนนะโทรศัพท์ยี่ห้อนี้มันจะเป็นเพราะว่าแอดเบลก็ใช้อยู่มันจะเป็นอย่างนั้น แกก็แบบเอ๊ะไม่มีใครโทรมาไงวะ ไม่โทรมาก็เอาไปวะนะครับหาพี่ๆตำรวจก็ไม่เจอนะครับเพราะว่าตอนช่วงเย็นๆค่ำๆเนี่ยตำรวจก็ไปโบกรถไปอะไรกันนะครับ แกก็เอาโทรศัพท์เครื่องนี้ขับรถกลับไป กะว่าเดี๋ยวยังไงเจ้าของก็โทรมาก็จะไปคืนเขานะนะครับ แกก็ไปถึงบ้านแกก็เอาโทรศัพท์เนี่ยวางอาบน้ำอาบท่าอะไรเรียบร้อย นะครับ แกก็มามองโทรศัพท์ปรากฏว่าไอ้โทรศัพท์เครื่องนี้ มันใช้ไอ้สายชาร์จเดียวกันกับที่แกใช้อยู่ แกก็เลยเสียบสายชาร์จไปที่โทรศัพท์เครื่องนี้ เดี๋ยวกลัวแบตหมดเขาโทรมาแล้วไม่ได้ยิน นะครับมันปิดเครื่อง อ่ะอาบน้ำอาบอะไรกินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ แกก็นอน นะดู ทีวีไป นอนไปสักพักเนี่ย แกรู้สึกง่วงแหละโทรศัพท์เครื่องนี้ก็ไปจับดูก็ยังไม่มีเสียงโทรมานะ อ่ะแกก็นอน หลับไปแล้ว มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย สะดุ้งตื่นจากเสียงโทรศัพท์ นะโทรศัพท์มันดังตึ๊ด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  ตึ๊ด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  แกก็ลุกขึ้นมาแล้วก็บอกโอ้ย ตีสองกว่าแล้วเพิ่งจะโทรมาเวลารอก็ไม่โทรมา แกก็กดรับ พอแกกดรับ แกก็บอกฮัลโหล เจ้าของโทรศัพท์หรือเปล่าครับ มันมีเสียงอย่างนี้ครับ แล้วก็วางไป แกก็หยิบดูโทรศัพท์ เฮ้ย มันเบอร์นี้โทรมา แล้วโทรศัพท์มันก็ล็อกไปอีก เข้าใจใช่ไหมฮะ คือมันเป็นขึ้นเบอร์แต่ว่ามันล็อกไปอีกแล้วเพราะว่าเราเราไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ในการปลดล็อกตรงนั้นนะครับมันก็ล็อกไปอีกครั้งหนึ่ง อ้าว พอมันล็อกไปแล้วทำไงทีนี้แล้วแล้วพูดอะไรวะทำไม งงงงวะ อ้าววางโทรศัพท์แกก็นอนต่อ ตีด ตีดตีดตีด ตีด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  ตีดตีด แกก็ลุกขึ้นมา กดรับโทรศัพท์ ช่วยด้วย แล้วก็วางสายไป แกหลอนเลยนะ ไอ้ครั้งแรกก็รู้สึกนิดๆ แต่ครั้งสองเนี่ยคำว่าช่วยด้วยเนี่ย มันทำให้แก ตกใจแล้วก็มองซ้ายมองขวา ต้องบอกว่าอย่างที่ผมพูดแหละฮะ คนมีเซนส์แล้วมันมีความรู้สึกว่าไอ้เสียงนี้มัน มันไม่ใช่แล้ว มันน่าจะเป็นเสียงที่ไม่ใช่มนุษย์อะฮะ มนุษย์จะมาทำเสียงแบบนี้ได้ยังไงแล้วคำว่าช่วยด้วยคืออะไร และโทรศัพท์ของใคร นะครับ ก็ตัดสินใจว่าเอาวะ ไม่ไหวแล้วเว้ย นะครับก็หยิบโทรศัพท์มากดปิดเครื่องอ่ะอ่านะครับ มันต้องปลดรหัสอ่ะ ปิดเครื่องนะครับก็พยายามอยู่พักใหญ่ๆนะฮะ อืมช่างมันวะ ก็วางสับ วันนั้นหลับ ตื่นเช้ามานะครับอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นวันศุกร์ใช่ไหมฮะเช้าก็เป็นวันเสาร์ แกก็เอาโทรศัพท์เครื่องนี้เอาวะ ไปที่ศูนย์ เนี่ยนะครับไปที่ศูนย์นะครับก็ไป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 ที่ศูนย์แล้วก็ไปจ้างเขาบอกว่าอ่ะพี่ช่วยดูไอ้โทรศัพท์เครื่องนี้หน่อยผมเก็บได้ แต่เจ้าของเขาไม่โทรมาแล้วผมก็ปลดล็อกไม่ได้ช่วยปลดล็อกให้ผมหน่อยเถอะ นะปลดล็อกได้แล้วผมจะได้รู้เบอร์ว่าใครเป็นใครอะไรยังไงนะครับผมจะได้โทรกลับไป อ่ะพี่เขาก็ไปดูไปอะไรให้สักพักโทรศัพท์มันก็ปลดล็อกได้ฮะ ก็แก้ปลดล็อกได้อะไรจนเสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแกก็เปิดเข้าไปในโทรศัพท์ก็ดู นะฮะ แล้วมันก็มีชื่อชื่อหนึ่งที่แบบขึ้นอยู่ นะฮะแล้วก็มีเลขบัญชีธนาคารอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นเข้าไปดูในแอปไปอะไรชื่อทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเข้าใจได้ว่า โทรศัพท์เครื่องนี้ คนเจ้าของชื่อมานพ นะฮะแล้วเจ้าของเนี่ย เอ่อ น่าจะทำหล่นหรือจังไงก็ไม่รู้ก็ไม่เข้าใจได้นะครับ ก็ตัดสินใจว่าเอ๊ะโทรหาใครดีวะ ก็เลยโทรไปเบอร์ที่มันโทรมาล่าสุด อ่าโทรไป โทรไปปรากฏว่า มันไม่มีคนรับ ติดนะฮะไม่มีคนรับ อ่ะโทรไปอีกเบอร์นึงลองลงมา ติดไม่มีคนรับ โทรไปอีกเบอร์สิวะ ติด นะครับ แล้วก็มีคนรับ และสิ่งที่ได้ยินก็คือ เสียงเหมือนอยู่ในงาน อะไรสักอย่าง นะครับเหมือนอยู่ในงานอะไรสักอย่างแหละ พออยู่ในงานอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็มีเสียงคนพูดมาฮัลโหลใครล่ะคะฮัลโหลใครล่ะคะแล้วทำไมเอาเบอร์พี่นพโทรมาได้ไงพี่เป็นใครเนี่ยอะไรเงี้ยคือมันไม่มีเสียงความหวาดกลัว จากปลายสาย พี่นนท์ก็บอกว่าเออไม่ใช่ครับผมเก็บโทรศัพท์เครื่องนี้ได้ครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปคืนที่ไหนอะไรเงี้ยเสียงทำนองมันก็เสียงดังอ่ะ เหมือนอยู่ในงานอะไรสักอย่างสิมันโอ้โหเสียงดังมีเสียงประกาศมีเสียงคนพูดกัน เจียวจ้าวไปหมดเลย นะ พี่นนท์ก็อะไรวะ แล้วมันยังไงวะ แกก็เลยเปิดเข้าไปดูคลิป อ่ามันก็จะมีข้อมูลนะฮะจากรูปภาพมีข้อมูลวิดีโอแกก็เปิดอ๋อ น่าจะเป็นผู้ชายคนนี้แหละรูปเยอะที่สุดแล้ว เปิดไปเปิดมาครับ ไปเปิดดูคลิปวิดีโอคลิปหนึ่ง คลิปวิดีโอเนี่ย ที่แรกแกดูอ่ะแกนึกว่าหนัง แกนึกว่าผู้ชายคนนี้ไปถ่ายหนังมาหรือเปล่าเพราะว่าในคลิปวิดีโอเนี่ยฮะ มันเป็นคลิปหลักฐาน ของการส่งสินค้าอะไรบางอย่าง นะครับซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าส่งสินค้าอะไรแต่มีการส่งสินค้ากัน นะครับแต่มันมีเสียงพูดว่ากระซิบกระซาบว่าเหมือนอยู่กับใครอีกสักคนหนึ่งแล้วก็พูดว่า ดูสิ มันส่งยาให้กันด้วย เออถ่ายได้แล้วถ่ายได้แล้วแต่ยังไงหลักฐานทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมจะนำส่งตำรวจนะครับ มันมีคำพูดแบบนี้มานะครับและหลังจากนั้น วิดีโอนี้มันก็ถูกตัดไป พอถูกตัดไปแล้วจะด้วยอะไรก็ไม่รู้แกก็รู้สึกว่าเฮ้ย อันนี้ข้อมูลอะไรมันน่าจะมีมันน่าจะมีประโยชน์นะ นะครับ ก็ตัดสินใจโทรไปอีกครั้งวะกับเบอร์ที่รับสายอะนะครับพอโทรไปอีกครั้งกับเบอร์ที่รับสายเนี่ยปรากฏว่าเสียงมันเบาลง แล้วก็มีเสียงผู้หญิงอะพูดมาว่า พี่ พี่เอาเบอร์ของพี่นพอะโทรมาได้ไงพี่เป็นใครเนี่ยทำไมพี่เอาเบอร์ของพี่ชายหนูโทรมา อ๋อโทรศัพท์นี้ผมไปเจออยู่ข้างทางครับ แล้วผมก็ไม่รู้ว่ารหัสมันอะไรผมไปให้เขาปลดล็อกผมยินดีจะเอาไปคืนนะครับผมไม่ได้ตั้งใจจะเอา อ๋อพี่ไปเจอโทรศัพท์นี้ข้างทางเหรอ โอ้โหพี่พี่รีบเอาโทรศัพท์เนี่ยไปให้ตำรวจได้ไหม พี่ไม่ต้องมาที่งานพี่ไปที่ที่สถานีตำรวจได้ไหม เขาก็บอกสถานีตำรวจมา และทีนี้พี่นนท์ก็บอกว่าอ่ะทำไมต้องไปที่สถานีตำรวจ พี่รู้ไหมโทรศัพท์เครื่องนี้ เขาตามหากันให้ควักเลย เพราะโทรศัพท์เครื่องนี้มันมีข้อมูลการส่งยานะพี่ และสิ่งที่เจ้าของโทรศัพท์โดนก็คือ พี่มนพ โดนคนที่ค้ายายิงตาย และโทรศัพท์เนี่ย มันกระเด็นหายไปไหนก็ไม่รู้ และหลายคนก็หาโทรศัพท์เครื่องนี้ เพราะหนึ่งในนั้นที่หนูอยู่ใน การถ่ายทำในวันนั้นน่ะ หนูนี่แหละที่อยู่ด้วย แต่โจรน่ะมันคิดว่าหนูไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพราะว่าในวันนั้นน่ะ นะครับเขาได้รู้ว่ามีคนแอบถ่าย ปรากฏว่าเขาก็ส่งลูกน้องเนี่ย มาจัดการแล้วหนูก็รู้สึกเสียใจมากเลยที่พี่นพโดนแล้วหนูก็ไม่รู้ว่างานศพเนี่ยมันปลอดภัยไหม หนูกลัวไปหมดแล้วพี่พี่เอาโทรศัพท์เครื่องเนี้ยไปให้ตำรวจเลยพี่ พี่นนท์ก็แบบเฮ้ย เอาวะ ตัดสินใจ ขับรถนะฮะมอเตอร์ไซค์เอาโทรศัพท์เครื่องนี้ไปให้ตำรวจ นะตำรวจก็เปิดดูเปิดดูเปิดดูแล้วบอกคุณเป็นอะไรกับเอ่อเจ้าของเครื่อง บอกผมอะ เจอโทรศัพท์ข้างทางครับพี่แล้วผมก็ไม่รู้ว่าของใครอะไรไงนะครับและที่สำคัญนะน้องสาวบอกว่าในโทรศัพท์นี้มีคลิปการส่งยา แล้วก็เป็นคลิปรายใหญ่ นะครับ หลังจากเหตุการณ์นั้นตำรวจก็รับเรื่อง แล้วเขาก็เอาโทรศัพท์เนี่ยไปเข้าข้อมูลข้อมูลอะไรกันนะ แล้วก็เรียกพี่นนท์เนี่ยฮะไปสอบ นะด้วยเขาแบบเอ้ยสอบนั่นสอบนี่พี่นนท์ก็ให้การไป ปรากฏว่าในวันนั้นกว่าจะกลับถึงบ้านได้เกือบค่ำนะครับเกือบค่ำเลย นะครับพอมาถึงที่บ้านก็เอาโทรศัพท์คืนให้แหละสบายใจแล้ว อ่ะมันคงไม่มีอะไรแล้ว นะแกก็อาบน้ำอาบท่าแล้วก็ คิดอยู่ในใจว่าเอ้ยเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้น่าจะเป็นข่าวนะกับการไปจับตัวคนร้ายอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกภูมิใจนะกับการที่เรา เจอโทรศัพท์แล้วก็เป็นข้อมูลที่ดีต่อตำรวจ แล้วก็ไปจับไอ้พวกค้ายา นะครับ มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบอ่ะ จับไป มันจะได้ไม่ทำลายสังคมนะครับ ก็รู้สึกดีอ่ะในวันนั้นก็รู้สึกดีก็อาบน้ำอาบท่าก็นอนดูทีวีเหมือนเดิม นอนดูทีวีแกก็หลับไป พอแกหลับไปเนี่ย โทรศัพท์แกดัง ปกติโทรศัพท์แกเนี่ยแกจะปิดเสียงแล้วก็เปิดสั่นอย่างเดียว อืม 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 แกก็อืม ลุกขึ้นมาใครวะโทรศัพท์มา แกก็ หยิบเบอร์มาดูไม่คุ้นเลยเบอร์อะไรไม่คุ้นมันไม่มีชื่อ แต่โทรมาไม่วางเลยฮะ วู วู วูประมาณว่าแบบเฮ้ย มันต้องมีเรื่องด่วนแน่เลยกับการโทรแบบนี้นะครับ ถ้าปกติคนเราธรรมดาโทรเนี่ยมันสี่ห้าครั้งก็ต้องวางแล้วถูกไหมฮะ แต่ครั้งเนี้ยมันโทรยาวอ่ะ นะครับแกก็เอาวะรับ พอรับปุ๊บ ขอบคุณ โทรศัพท์หล่นเลย โทรศัพท์แค่หล่น แล้วแกก็มือสั่น แล้วก็บอกว่าเห็นนะมันเห็นนะคุณเนตร แต่คุณเนตรลองคิดดูว่าเสียงแบบเนี้ย ที่โทรมา คุณเนตรจะกลัวไหม ผมก็เลยบอกว่าโอ้โห ผมได้ยินครูทำผมยังกลัวเลย ใช่แต่วันนั้นน่ะมันน่ากลัวกว่านี้ เพราะว่ามันเป็นเวลาประมาณสักตีหนึ่งตีสอง ผมนี่ช็อกเลยนะ แล้วผมก็หยิบโทรศัพท์มาดูแล้วผมก็นึกในใจว่า เฮ้ย เบอร์เดิมว่ะ นะครับแกไม่คุ้นแต่แกคุ้นเลขท้ายสองตัวท้ายแกคิดว่าน่าจะเป็นเบอร์เดิม แกก็เลยโทรศัพท์กลับไป ใจดีสู้เสือโทรไปอีกครั้งหนึ่ง พอโทรไปครั้งหนึ่งปุ๊บติดฮะ แต่ไม่มีใครรับเหมือนเดิม นะฮะ หลังจากนั้นมานะครับแกก็เหตุการณ์นี้ก็ผ่านไป นะครับผ่านไปสักวันสองวันมีสายเนี่ยโทรมาอีกแล้วเบอร์เดิมเลยแต่โทรมากลางวันตอนเนี้ย แกก็รับสาย และแกก็เงียบแกนึกในใจว่าเอาอีกแล้วมั้งเสียงแบบนี้ แต่ไม่ใช่ฮะ มันเป็นเสียงผู้หญิง แล้วก็เป็นเสียงของ น้องสาวพี่บานพนี่แหละ แล้วก็บอกว่าอ่ะ ฮัลโหลค่ะอันนี้เบอร์ใครคะเห็นเบอร์เนี้ยโทรมาก็ไม่รู้ว่าเป็นเบอร์ใคร ก็ไม่กล้ารับก็เลยตัดสินใจโทรกลับมาอีกครั้งน่าจะเป็นเบอร์ใครอะเร่งด่วนหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เป็นเบอร์พี่ชานนท์ พี่ชานนท์ก็บอกว่าโอ้ย อันนี้เป็นเบอร์น้องสาวของ คนชื่อมานพหรือเปล่าครับ ที่เราคุยกันวันนั้นจำได้ไหมครับที่ผมเก็บโทรศัพท์ได้อ๋อจำได้ แล้วพี่นนท์ก็เลยบอกว่า เออคุณจะเชื่อไหมครับ ว่าเบอร์โทรศัพท์เนี้ยมันโทรมาหาผม แต่คนที่พูดสายกับผมอะ เขาบอกว่าขอบคุณ แต่เป็นเสียงผู้ชาย น้องสาวเขาก็แบบ เศร้าไปเลยอะ แล้วน้องสาวบอกว่า พี่มานพอะ แกเป็นอาสากู้ภัย แล้วเวลาที่แก เห็นอะไรไม่ดีหรือเห็นอะไรต่างๆไม่ดีเนี่ยแกก็ชอบเอ่อไปถ่ายไปอะไรแล้วก็ส่งตำรวจ พี่เขาเป็นคนดีมากเลยพี่หนูเนี่ย แล้วหนูก็เคยห้ามปรามเขาหลายรอบแล้วว่าบางครั้งงานมันเสี่ยงเกินไปก็อย่าไปถ่ายไปอะไรเลยพี่ เดี๋ยวถ้าเกิดวันหนึ่งเขารู้ว่าเราเป็นคนถ่ายเนี่ยเราจะเดือดร้อนเอา แล้วพี่มานพก็พูดกับหนูมาคำหนึ่งว่า ถ้าเราคิดกันแบบนี้ทั้งหมด สังคมเราจะอยู่ยังไง ถ้าเราเห็นคนชั่ว แล้วเรา ไม่ไปถ่ายเขา ไม่ไปส่งตำรวจ ไม่ไปทำลายเขา แล้วลูกหลานเราจะอยู่ยังไง นี่คำคือคำพูดของพี่หนู แล้วหนูก็ไม่เสียใจนะที่เขาจากไป เพราะสิ่งที่เขาทำ มันคือความดี และหนูเชื่อว่าพี่หนู น่าจะไปอยู่บนสวรรค์ เพราะการที่เขาเอาคลิปไปในวันนั้นพี่รู้ไหม ว่าเขาไปทลายแก๊ง ส่งยาเนี่ย ได้ถึงสามแก๊งเลยนะ ตำรวจเข้าไปทลายเรียกว่าจับไม่หมดละฮะแต่มันก็เยอะ แล้วมันก็ได้ล็อตใหญ่อยู่ กับการที่พี่มานพทำ แล้วตำรวจเนี่ยฮะเขายังเอาโล่เกียรติคุณเนี่ย มาให้ที่บ้านหนู และที่สำคัญกว่านั้นนะครับข้าราชการที่เขารู้เรื่องว่าพี่มานพเนี่ยเป็นคนที่ส่งคลิปที่เป็นคนถ่ายคลิปเนี่ย ลูกสาวของพี่มานพ เขาให้เรียนฟรีด้วย เขาถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างเลย นะครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมด ที่เกิดขึ้นกับครูชานนท์ แล้วก็บอกว่าทุกวันนี้เวลาที่ใครทำเสียงแบบนี้กับผม ผมจะด่าทุกครั้งคุณเนตร ผมกลัว นะครับมันเป็นเสียงที่ มันเป็นเสียงที่น่ากลัวมากนะครับแล้วที่คุณเนตรทำให้ผมฟังอ่ะ นั่นแหละแบบนั้นเลย คือผมคุยกับเขานะครับแล้วผมก็เสียงประมาณไหนพี่ แกก็ทำมาแล้วผมก็บอกแบบนี้นะ ผมก็เลยทำกลับไปแกบอกว่าใช่เลย นะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ส่งมาครับชื่อเรื่องว่าปริศนาเสียงมรณะฮะ